วันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะแล้วก็ผู้ประกอบการที่ตำบลการุ้งจังหวัดอุทัยธานีค่ะที่ก็ได้เดินหน้านะคะแจกจ่ายข้าวของช่วยเหลือให้กับผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเลยละค่ะ โดยพลเมืองดีกลุ่มนี้นะคะได้ใช้ชื่อกลุ่มว่าเซฟเมืองการุ้งก็ได้รวบรวมสิ่งของต่างๆนะคะเช่นไข่ไก่น้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ข้าวกล่องนำไปแจกให้กับผู้ที่กำลังเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด -19 ค่ะซึ่งความตั้งใจของกลุ่มนี้เพียงแค่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเหลือสังคมแล้วก็ช่วยเหลือชาวบ้านที่กำลังเดือดร้อนอย่างแท้จริงนะคะโดยที่ผ่านมานั้นก็ได้เดินหน้าโดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะไรหวังให้เพียงผู้รับเนี่ยมีรอยยิ้มมีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไปค่ะแล้วก็ในการแจกจ่ายสิ่งของแต่ละครั้งนั้นยังสร้างความปลอดภัยให้กับผู้ที่มารับสิ่งของนะคะโดยการเว้นระยะห่างแล้วก็ตรวจวัดอุณหภูมิทุกครั้งอีกด้วยค่ะรวมถึงยังให้ทุกคนล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะโดยกลุ่มเซฟเมืองการุ้งนั้นมีเจตนาการทำความดีควบคู่ไปกับมาตรการที่เข้มงวดช่วยทุกคนให้ปลอดภัยเพื่อให้สังคมและก็ชาวการุ้งนั้นผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ค่ะ